หากวิเคราะห์ความว้าวุ่นทางการเมืองในฝรั่งเศสที่มีความเป็นสามก๊กคล้ายๆไทยอยู่นั้น ก็มีบางประเด็นค่ะที่ไทยควรรีบถอดรหัสและรับมืออย่างไว นั่นก็คือเรื่องการให้สิทธิ์คนต่างด้าวเลือกตั้งได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่อันตรายมาก เพราะดูเหมือนวันนี้นะคะ กลุ่มคนไทยบางกลุ่มก็กำลังจะใช้คนเหล่านี้มาเป็นฐานเสียงในระยะยาว เพื่อสร้างแต้มต่อทางการเมืองมากขึ้นค่ะ
Y World
จากโพสต์ข้อความของประชาไทยในแพลตฟอร์ม X เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้ลงข่าวว่ามีแรงงานพม่าเรียกร้อง UNESCAP ให้รับรองแรงงานข้ามชาติให้ได้บัตรชมพู โดยอ้างค่ะว่าเพื่อลดความซับซ้อนสำหรับแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายและไม่มีพาสปอร์ตว่าเป็นพลเมืองชาวเมียนมาคำถามก็คือทำไมคนพวกนี้ถวิลหาขนาดนั้น แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องดังกล่าวนะคะ ขอพามาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่า UNESCAP คือหน่วยงานใด รวมถึงบัตรชมพูว่าคืออะไรค่ะ UNESCAP นะคะ หรือชื่อภาษาไทยว่าคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติแห่งเอเชียและแปซิฟิก เป็นหนึ่งใน 5 คณะกรรมการส่วนภูมิภาคของคณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ โดย UNESCAP นะคะ ถือเป็นองค์กรบริหาร Executing Agency ที่เน้นดำเนินการในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาค และประเด็นเกิดใหม่ที่สำคัญต่อภูมิภาคค่ะ เช่น การขจัดความยากจน วิกฤตเศรษฐกิจ ความมั่นคงด้านอาหารและพลังงาน การจัดการกับภัยพิบัติ การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาแห่งสหัสวรรษ ความเท่าเทียมกันทางเพศ และการส่งเสริมบทบาทสตรีผ่านการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ต่อมาค่ะกับบัตรชมพู บัตรชมพูนะคะ ก็คือบัตรประจำตัวคนที่ไม่มีสัญชาติไทย เป็นเอกสารทะเบียนราษฎร์ที่นายทะเบียนออกมหาดไทยให้กับต่างชาติทุกคนที่มีถิ่นพำนักที่ชัดเจนในประเทศไทยค่ะ ในกรณีการเรียกร้องขอบัตรชมพูโดยทั่วไปจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของนายทะเบียน ว่าจะได้รับคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยมาอย่างไรค่ะ ซึ่งในอดีตนะคะ เนื่องจากในประเทศไทยมีการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจำนวนมากที่เข้ามาอาศัยในประเทศไทยทำให้ในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรี จึงมีการอนุโลมคนต่างด้าวที่มีนายจ้างเป็นคนรับรองว่าเป็นลูกจ้าง แต่ไม่มีหลักฐานใดๆมาทำการขึ้นทะเบียนคนต่างด้าวให้ได้บัตรชมพู และทำระบบ MOU เพื่อจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ค่ะ แต่ด้วยความละหลวมของระบบมหาดไทยของไทยทำให้คนต่างด้าวหลายคนเมื่อบัตรหมดอายุแล้วกลับไม่ไปต่อ แต่ใช้วิธีเปลี่ยนชื่อเป็นคนใหม่ไปขึ้นทะเบียนเพื่อให้ได้บัตรอีกรอบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่นายทะเบียน และเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสัญชาติไม่มีข้อมูลหรืออะไรก็ไม่ทราบเนี่ยทำให้การออกบัตรชมพูทำได้ง่าย และส่งผลให้หนึ่งชีวิตของชาวเมียนมามีตัวตนมากกว่าหนึ่งและนั่นทำให้ปัจจุบันมีคนต่างด้าวรอบๆข้างไทยหนีเข้าเมืองกันมามากขึ้นทั้งคนลาวพม่าและกัมพูชา การเรียกร้องเช่นนี้ย่อมเป็นการเปิดช่องให้คนกลุ่มที่เข้าเมืองแบบไม่ถูกต้องเข้ามาใช้ช่องทางบัตรชมพู แล้วก็ฟอกตัวเองให้มีงานทำจากนั้นเมื่อมีลูกก็จะสามารถส่งลูกเรียนในไทยได้จนเมื่อครบ 20 ปีบริบูรณ์คนกลุ่มนี้จะมีสิทธิ์ขอสัญชาติไทยได้ตามกฎหมายและสามารถครอบครองอสังหาริมทรัพย์อย่างบ้านหรือที่ดินได้อย่างสมบูรณ์ค่ะแน่นอนนะคะว่าแผนการระดับนี้คนในเลเวลแรงงานย่อมคิดเองไม่ได้อยู่แล้วหากไม่มีตัวการที่คอยส่งเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ให้แรงงานกลุ่มนี้ไปเป็นหุ่นเชิดเพื่อเรียกร้องสิ่งที่ไม่ควรจะได้ค่ะดังนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่อันตรายมากหากกลุ่มคนไทยขายชาติจะคิดใช้กลุ่มคนเหล่านี้มาเป็นฐานเสียงในระยะยาวแล้วก็ลองคิดดูแล้วกันค่ะว่าหากลูกหลานพวกเขามีสิทธิ์เลือกตั้งจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไม่นานมานี้นะคะในแพลตฟอร์ม X ก็เริ่มมีการแชร์ภาพเรียกร้องให้คนต่างด้าวมีสิทธิ์เลือกตั้งในประเทศไทยซึ่งหากคิดเล่นๆเรื่องนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องขำขันแต่ในประเทศที่เจริญทางประชาธิปไตยอย่างในยุโรปหรืออเมริกาเขาไม่ขำแล้วก็ไม่ได้ให้สิทธิ์คนต่างด้าวในประเทศเลือกตั้งง่ายๆด้วยค่ะแต่ถึงกระนั้นนะคะก็มีกระบวนการที่จะทำให้ภาพนี้เกิดขึ้นค่ะเช่นฝ่ายซ้ายฝรั่งเศสที่ปัจจุบันได้ฐานเสียงจากผู้อพยพและคนสองสัญชาติจนทำให้การเมืองฝรั่งเศสมีวาระของผู้อพยพและคนต่างด้าวเป็นวาระหลักของชาติแทรกอยู่เสมอการเมืองไทยอาจจะมีโอกาสไปในทิศทางเดียวกันได้ถ้าไม่ควบคุมแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ให้ดีๆไทยต้องเลิกเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้อรุ่มอร่วยนับจากนี้เสียทีค่ะ
Y WORLD.